วิเคราะห์บอลเด็ดนะครับวันศุกร์ที่3นะฮะเดือนธันวาคมปี 2564สำหรับวันนี้นะครับทางทีเด็ดมาร์กเนี่ยเลือกมาให้แล้วนะครับ3คู่ ซึ่งเป็นยูเนียนเบอร์ลินนะครับกับไลซิกนะฮะคู่2เป็นกานาดากับอาราเบสครับและคู่3เป็นฟูแล่มกับบอร์นมัธนะฮะ ก่อนที่เราจะไปลุยวิเคราะห์กันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลของเมื่อวานก่อนนะฮะผลประกอบการจากเมื่อวานนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนะครับเรามีทีเด็ด4คู่นะครับคู่สเปอร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ 2-0 นะฮะก็กินเต็มนะครับแล้วก็คู่แมนยูนะฮะคู่นี้นะครับโดนแมนยูยิงในนาทีที่70นะครับจากลูกโทษของคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ก็เรียบร้อยเลยนะฮะคู่นี้จากที่จะกินเต็มนะครับเป็นเสียเต็มนะฮะและคู่ที่3ครับโตริโน่กับเอมโบลีนะฮะคู่นี้ตามคาดนะครับผมทางด้านเอมโบลีนะฮะสามารถยันไว้ได้นะครับจบเกมเป็น 2-2 นะฮะก็กินเต็มไปนะครับและคู่สุดท้ายนะครับลาซิโอกับอูดินิเซ่นะฮะนัดนี้นะครับอูดินิเซ่นะฮะเล่นดีผิดหูผิดตาเลยนะครับครึ่งแรกจัดไป 3-1 นะครับแต่ก็ด้วยพลังของเจ้าบ้านนะฮะสามารถกลับมาตีเสมอได้แต่ก็ยังดีไม่พอนะฮะคู่นี้ก็เลยเป็นเสียไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับวันนี้เราก็เท่าทุนนะครับ ยังไงก็ขอชื่นชมทั้ง4ทีมนะฮะวันนี้เล่นได้สุดมันมากเลยครับมีประตูเกิดขึ้นเยอะมากก็คงจะสนุกกันมากๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆนะครับของแมนยูกับอาร์เซนอลนะฮะน่าจะลุ้นกันอย่างสุดมันเลยนะครับถือว่าทำดีทั้งคู่แล้วนะฮะซึ่งผลเนี่ยน่าจะออกได้ทั้ง 2-2 และก็ 3-3 นะครับแต่สุดท้ายก็มาจบที่ 3-2 นะฮะเป็นฝั่งของแมนยูนะฮะที่ทำได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่แค่ต้นเดือนนะครับว่ากันยาวๆครับผม เรามาลุยต่อที่วันนี้นะครับมาที่คู่แรกเลยเป็นยูเนียนเบอร์ลินนะฮะเจอกับแอร์เบไลซิกคู่นี้นะครับในตารางคะแนนเนี่ยทางฝั่งยูเนียนเบอร์ลินนะครับอยู่ในอันดับ6นะฮะเตะไป13นัดนะครับชนะ5ครับเสมอ5แพ้3มี20แต้มและทางฝั่งของไลซิกครับอยู่ในอันดับ8นะฮะมี18แต้มครับแข่งไปแล้ว13นัดชนะ5เสมอ3แพ้5ทีนี้เรามาดูการเจอกันของทั้งคู่นะครับ ล่าสุดเป็นทางยูเนียนเบอร์ลินนะฮะที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ2-1ก็ในเดือน5แล้วนะครับแล้วเจอกันมา8ครั้งนะฮะทางฝั่งยูเนียนเนี่ยชนะไป2ครั้งครับแล้วก็ทางฝั่งไลฟ์ซิกเนี่ยชนะไป5ครั้งเลยทีเดียวถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะครับทาง แอร์เบไลฟ์ซิกนะฮะจะดูได้เปรียบกว่านะครับเรามาดูฟอร์มช่วงนี้ของทั้งคู่ครับ ยูเนียนเบอร์ลินนะฮะล่าสุดเพิ่งไปเยือนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะแล้วก็โดนไป 2-1 รวม5นัดหลังสุดนะครับชนะไป2เสมอ1แพ้2ดูแล้วก็พอใช้ได้อยู่ครับ สามารถชนะติดต่อกันได้2นัดรวดนะฮะและที่ทางฝั่งของ แอร์เบไลฟ์ซิกครับล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมานะฮะ3-1นะครับและก็ไปเยือนกับคลับบูสนะครับแล้วก็ถล่มไป 5-0 ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะฮะ ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ วันนี้ราคาเปิดมาที่ 0.5 นะครับ ทางยูเนียนเบอร์ลินนะฮะทำเงินไป3ครับแล้วก็เสียไป2ทางฝั่งของ RB ไลป์ซิกครับทำเงินไปแค่1ครั้งเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เสียไปถึง4เลยทีเดียวเดี๋ยวลองย้อนมาดูในส่วนของเกมเย่าเยือนหน่อยนะฮะ ทางฝั่งของยูเนียนเบอร์ลินนะฮะในเกมเป็นเจ้าบ้าน5นัดหลังสุดชนะไป2เสมอ0แพ้3ก็ดูแล้วยังไม่คงเส้นคงวานะครับทางฝั่งไลป์ซิกนะฮะในเกมเยือนเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับล่าสุดก็ไปถล่มคลับบรูซมา 5-0 ถือว่าก็ทำได้ดีนะฮะดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันต่อนะครับ ในส่วนของนักเตะคู่นี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะยูเนียนเบอร์ลินมีบาดเจ็บอยู่แค่1คนนะครับเป็นลาอูเลนส์เดลนะครับโอ้โหแล้วดูทางฝั่งของ RB ไลป์ซิกครับเจ็บค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ที่เป็นตัวหลักเลยนะครับก็ที่รอเช็คความฟิตนะฮะจะเป็นทางฝั่งของโดมินิกโซบอสไลน์นะครับกับทางด้านอามาดูไฮดาร่านะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ลงหรือเปล่า เรามาดู line up นะครับคาดว่าจะมาในแผน 3-4-1-2 นะฮะใช้เป็นหน้าคู่สำหรับยูเนียนเบอร์ลินนะฮะเป็นแม็กคูเซ่ครับกับทางด้านของโตไวอโวนีและก็เกงกิฮารากุชิเนี่ยจะเป็นหน้าต่ำนะฮะคอยสนับสนุนทั้งสองคนผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของอันเดอัสลูสนะฮะลงเฝ้าเสาเช่นเคยที่เหลือก็เป็นผู้เล่นตัวหลักส่วนใหญ่เลยนะครับที่ได้ลงตามปกติแต่ที่ทางฝั่งของ RB Leipzig ครับวันนี้มา 4-4-1-1 นะฮะใช้เป็นหน้าเป้านะครับวันนี้เป็นทางด้านของซิลวาอังเดซิลวานะครับและก็เป็นทางด้านของแอมิลฟอสเบิร์กเนี่ยที่ลงเป็นตัวช่วยในเกมรุกนะฮะอยู่ด้านหลังดูที่ผู้รักษาประตูหน่อยนะฮะเป็นทางด้านของมาร์ติเนสครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับเมื่อดูสถิติแล้วนะฮะทางเจ้าบ้านกับทีมเยือนเนี่ยฟอร์มดูแล้วค่อนข้างสูสีกันนะครับทั้งในส่วนของสถิติโดยรวมแล้วก็สถิติในการเย่าเยือนนะฮะทีนี้เราจะมาดูในส่วนของราคาบอลเป็นหน้าของไลซิกนะครับที่ต่ออยู่ผมเลยไปมองว่าถ้าเล่นในฝั่งเจ้าบ้านนะฮะในเกมรองเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้อยู่นะฮะนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ของเจ้าบ้านนะครับมีเจ็บน้อยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลงสนามกันซะส่วนใหญ่เกมนี้เป็นเกมในบ้านของยูเนียนเบอร์ลินด้วยนะครับคิดว่าน่าจะเอาอยู่ได้นะครับน่าจะเก็บ3แต้มในบ้านไปได้เกมนี้จึงขอฟันธงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะยูเนียนเบอร์ลิน มาต่อที่คู่ที่2นะครับเป็นฟูแล่มกับบอร์นมัธนะครับในตารางคะแนนของ แชมเปี้ยนชิพนะฮะทางฟูแล่มนะครับอยู่ในอันดับ1ของตารางเลยทีเดียวนะครับแข่งไป20นัดเนี่ยชนะไป13ครับเสมอ4แพ้3มีอยู่43แต้ม และทางฝั่งของบอร์นมัธแข่งไปแล้ว20นะฮะชนะ12เสมอ6แพ้2นะครับมี42แต้มนะฮะอยู่ในอันดับที่2ก็ถือว่าเป็นการแย่งชิงในส่วนของจ่าฝูงนะครับนัดนี้น่าจะใส่กันยับนะครับในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะล่าสุดเป็นทางฝั่งฟูแล่มนะครับเจ้าบ้านเนี่ยที่บุกไปแล้วเอาชนะได้ 1-0 นะครับดูแล้วนะฮะ6นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย ฟูแล่มนะฮะชนะได้1ครั้งนะครับจากนัดล่าสุดนะฮะที่ไปเยือน และก็ทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ย ชนะไปถึง3ครั้งนะครับก็ถือว่าจะมีภาษีดีกว่านะครับในการเจอกัน แต่ก็ต้องดูนะฮะเป็นในปี 2018 นู่นแล้วนะครับในสถิตินะฮะกับปี 2015 นะครับที่บอร์นมัธไปเอาชนะได้นะครับใกล้เคียงกับปัจจุบันที่สุดทีนี้เราลองมาดูนะครับในฟอร์มช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับฟูแล่มนะฮะล่าสุดไปเยือนเสมอกับเพสตันนอตเอ็นนะฮะ1-1 และก็เสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ 0-0 แล้วที่เหลือเนี่ยก็ชนะทั้ง 3 เกมเลยนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับฟอร์มในช่วงนี้ของฟูแล่มนะฮะเอาจัดๆนะครับ อันนี้ทางฝั่งของบอร์นมัธครับล่าสุดไปเสมอกับโคเวนทรีมานะครับแล้วก็เสมอกับมิลวอล แพ้ให้กับดาร์บี้ครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ดูจากฟอร์มแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะแผ่วลงนะครับล่าสุดเปิดบ้านแล้วทำได้แค่เสมอนะฮะแล้วก็เสียไปถึง 2 ลูกเลยทีเดียวนะฮะถ้าเทียบกันแล้วนะครับผมให้ทางฟูแล่มเนี่ยฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยถือว่าดีกว่าเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเกมเย่าเยือนนะครับ5เกมในการเป็นเจ้าบ้านของฟูแล่มนะฮะชนะเกือบหมดนะครับมาพลาดนัดล่าสุดนะฮะที่ไปเสมอกับดาร์บี้เท่านั้นเองนะครับถือว่าเข้มจัดๆเลยนะฮะและในฝั่งเกมเยือนของบอร์นมัธครับผมก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับเยือนชนะ3ครั้งติดต่อนะฮะพลาดแพ้1ครั้งนะครับแล้วก็ล่าสุดไปเสมอกับมิวอลถ้าเทียบในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวก็อาจจะดูเหมือนว่าทางฟูแล่มเนี่ยจะดูดีกว่านิดนึงนะฮะวันนี้ราคาบอลนะครับเปิดมาที่ 0.5 นะครับเป็นทางฝั่งของฟูแล่มเนี่ยที่ต่ออยู่นะครับในราคานี้นะฮะทางฟูแล่มเนี่ยสามารถทำเงินไป4ครั้งนะครับแล้วก็เสียไปแค่ครั้งเดียวส่วนทางด้านของบอร์นมัธนะฮะทำเงินไปครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เสียไปแล้ว4ครั้งวันนี้ข้อมูลในส่วนของนักเตะบาดเจ็บนะครับยังไม่อัปเดตนะฮะในตอนที่ผมกำลังอัดนะครับก็ดูจากข้อมูลนัดที่ผ่านมาแล้วนะฮะทางฟูแล่มเนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พร้อมกันเลยทีเดียวแล้วเช่นกันกับทางฝั่งของบอร์นมัธด้วยนะฮะจากข้อมูลที่ผ่านมานะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับสภาพนักเตะเนี่ยถือว่าพร้อมทั้ง2ทีมเลยวันนี้คู่นี้น่าจะสนุกครับก็เดี๋ยวลองคาดเดานะฮะจากรายชื่อผู้เล่นนะครับในส่วนของแดนน่านะฮะน่าจะเป็นทางด้านของมิโตวิชนะครับอาจจะลงเป็นหน้าเป้านะฮะแล้วก็ให้แฮร์รี่วิลสันกับเกบาโน่นะฮะแล้วก็คาวาโฮนะครับลงเป็น3ประสานเนี่ยที่ช่วยในแดนหน้าแล้วผู้รักษาประตูก็คงจะไม่พ้นมาเล็กโลดักครับดาวยิงของทีมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับในส่วนของมิโตวิชนะครับยิงไปแล้ว21ประตูนะฮะมี5แอสซิสต์นะครับถือว่ายิงโหดจัดๆวันนี้นะครับถ้าได้ลงสนามตามปกตินะฮะทางฝั่งบอร์นมัธนะครับก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเรามาดูผู้เล่นทางฝั่งบอร์นมัธนะครับในแดนหน้านะครับน่าจะเป็นไลอันคริสตี้นะฮะมาคู่กับดอมินิกโชคังเลนะครับก็ทางโชคังเลเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับยิงไปแล้ว15ประตูนะครับ1แอสซิสต์แล้วในทวารด้านนี้นะครับเป็นมาร์คเทเวอร์นะครับทัศนะในเกมนี้นะครับผมมองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะฟอร์มค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับทั้งฟอร์มโดยรวมแล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านเลยนะส่วนทางทีมเยือนนะฮะดูแล้วก็ดีไม่แพ้กันครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผมให้ไปทางฟูลแลมนะครับจะดีกว่าชนะติดต่อกันมาแล้ว5นัดนะครับในบ้านเพิ่งมาสะดุดนัดสุดท้ายที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียประตูนะฮะราคาบอลวันนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับและนักเตะส่วนใหญ่ของทั้งคู่เนี่ยก็ฟิตพร้อมในการลงสนามดีเกมนี้ผมให้ภาษีทางเจ้าบ้านนะครับน่าจะเปิดบ้านแล้วมีโอกาสชนะนะฮะแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับกรานาด้านะฮะเจอกับอาราเบสสำหรับคู่นี้ในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านกรานาด้านะครับอยู่ในอันดับที่16นะฮะแข่งไปแล้ว14นัดครับชนะ2เสมอ6แพ้6มี12แต้ม แต่ก็ทางฝั่งอาราเบสครับแข่งไปแล้ว14นัดนะฮะชนะ4เสมอ2แพ้8มี14แต้มนะครับอยู่ในอันดับที่15ถือว่าแต้มกับอันดับเนี่ยห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองเรามาดูในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดทางฝั่งอาราเบสนะครับเปิดบ้านแล้วเอาชนะไปได้4-2นะครับถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะฮะแต่เรามาดูนะฮะก่อนหน้านั้นนะครับ4นัดเป็นทางฝั่งของกรานาด้านะครับที่ชนะไปได้ถ้านับแล้วนะครับทางฝั่งกรานาด้าเนี่ยชนะไป5และทางฝั่งอาราเบสนะครับชนะ3ถ้าดูแล้วเป็นทางฝั่งกรานาด้านะครับที่ชนะเยอะกว่าเรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับล่าสุดนะฮะกรานาด้านะครับไปเยือนลากูน่า แล้วถล่มไป 7-0 นะครับผมโอ้ถือว่าเอาเรื่องจัดๆนะครับนัดนี้แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ3นัดเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้ไป2เสมอ1นะฮะ แล้วก็อีกนัดหนึ่งไปชนะเลบันเต้ได้ในเกมเยือนนะครับและที่ทางฝั่งของอาราเบสครับล่าสุดก็ไปเยือนชนะได้เช่นกันนะครับ 3-0 นะฮะแต่ก็เปิดบ้านไปแพ้กับบีโก้นะฮะ 1-2 ซึ่ง5นัดหลังสุดของอาราเบสนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1ถ้าเทียบกันแล้วนะฮะผมให้ทางฝั่งอาราเบสเนี่ยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูในเกมเหย้าเยือนนะฮะกานาดาเล่นในบ้านนะครับค่อนข้างห่วยนะฮะ5ครั้งเนี่ยชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3แล้วนัดล่าสุดที่แพ้นะฮะในบ้านเนี่ยโดนเรอัลมาดริดถล่มไป 4-1 เลยนะครับแล้วไปเจอกับเกตาเฟ่เนี่ยก็เอาชนะไม่ได้เสมอในบ้านอีก 1-1 ถือว่าค่อนข้างแย่นะฮะ และที่ทางฝั่งของอาราเบสครับในเกมเยือนถือว่าทำได้ดีนะครับ5นัดที่ไปเยือนนะฮะชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับถ้าดูในฟอร์มทั้ง2อย่างเลยนะฮะฟอร์มโดยรวมกับฟอร์มการเล่นเหย้าเยือนเนี่ยผมให้ทางอาราเบสครับดูดีกว่าวันนี้ราคาเป็นที่เสมอนะฮะในราคานี้นะครับทางฝั่งของกานาดานะครับทำเงินไปแค่1ครั้งนะครับเสียเป็น1แล้วก็ยกไป3และทางฝั่งอาราเบสครับทำเงินไปได้3เลยนะครับแล้วก็เสียไป2ในส่วนของนักเตะบาดเจ็บนะครับโอ้ทางฝั่งกรานาดานะครับวันนี้เจ็บเยอะนะครับแล้วก็ติดโทษแบนไปอีก2ตัวหลักๆเลยก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะอย่างหลุยมิล่านะครับแล้วก็โดมิงโกสนะครับดูอาร์ตตัวเซนเตอร์ของทีมนะครับแล้วก็ตัวเซนเตอร์หลักอีกคนนึงนะฮะอย่างเยอรมันซานเชสก็ติดโทษแบนไปนะครับและอีกคนที่ติดโทษแบนก็เป็นตัวรุกของทีมนะครับอย่างแองเจิลโมนาโตโลถือว่าค่อนข้างลำบากนะครับในวันนี้สำหรับตัวนักเตะนะครับมาดูทางฝั่งอาราเบสครับมีเจ็บ1คนแล้วก็โดนโทษแบน1คนเป็นตัวเซนเตอร์หลักเหมือนกันนะฮะอย่างรูเบนดูอาร์ตนะฮะ แล้วก็เซนเตอร์ตัวสำรองอย่างดาบาโลก็เจ็บอยู่เรามาดู line up นะฮะวันนี้ทางฝั่งกานาดานะครับใช้เป็นหน้าคู่นะครับเป็นหลุยส์โซเลสนะฮะของโคลัมเบียนะครับแล้วก็จอร์จโมลิน่า ผู้รักษาประตูเป็นมักซิเมโนฮะแต่ที่ทางฝั่งของอาราเบสนะครับวันนี้ใช้ตัวหน้าเป้านะฮะอย่างโคเซลูนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยฮะตัวจี๊ดเหมือนกันนะครับยิงไปแล้ว7ประตูในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ให้3ประสานนะฮะเมนเดสนะฮะเพอร์พอนแล้วก็หลุยเลียวฮานะครับลงเป็น3ประสานนะฮะในการช่วยแนวรุกดูทรงแล้วน่าจะจัดเกมบุกอย่างหนักๆนะฮะวันนี้ทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มแย่พอๆกับทีมเยือนเลยก็ตัดสินค่อนข้างยากอยู่นะครับฟอร์มในการเล่นของกรานาดานะครับในการเล่นในบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยแต่ถ้าดูจากสถิติที่เคยพบกันแล้วนะครับก็เป็นทางฝั่งของกรานาดาเนี่ยที่ชนะได้เยอะกว่าแล้วก็วันนี้นะฮะก็ได้เปรียบจากการที่เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับถึงแม้จะดูสูสีกันนะครับส่วนเรื่องของนักเตะนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเหมือนจะมีนักเตะเจ็บอยู่หลายคนนะครับแต่ตัวที่ลงมาแทนเนี่ยก็มีประสิทธิภาพพอที่จะทดแทนกันได้อยู่นะครับราคาบอลในวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับฝั่งเจ้าบ้านเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของกาลาด้าแล้วกันนะฮะโดยที่คาดไว้ก็น่าจะเฉือนชนะไปได้นะครับน่าจะได้แรงใจแรงเชียร์จากในสนามนะฮะแล้วก็มีแรงฮึดมากกว่านะครับเกมนี้ก็ไปทางเจ้าบ้านนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่ทีเด็ดวันนี้นะฮะ วิเคราะห์บอลเด็ดนะครับวันนี้3คู่ ทางทีเด็ดมาร์กนะครับก็จัดให้ในทุกๆวันนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับพูดคุยกันได้นะฮะทางใต้คลิปนะครับผมจะไปตอบให้ทุกๆคนเลยนะฮะหวังว่าวันนี้นะครับในการวิเคราะห์ของผมเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับในการลงทุนถ้าเห็นตรงกันนะครับก็ตามได้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลนะฮะได้ในทุกๆวันนะครับในเมื่อเราชอบในฟุตบอลนะครับและก็อยากจะลงทุนกับมันเนี่ยก็ต้องลงทุนอย่างมีชั้นเชิงนะครับก็สุดท้ายอวยพรให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะครับบินบวกกันทั่วหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม